บอกกล่าวเล่าธรรม เสียงอ่านธรรมโดย เทวนูพุทธกาล วันนี้ข้าพเจ้าขอนำ หัวข้อธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์ หัวข้อธรรมเรื่อง โลกตามความหมายของพระพุทธเจ้า โลกตามความหมายของพระพุทธเจ้าคือ โลกภายใน อยู่ภายในจิตใจ มีความทุกข์ ความดับทุกข์ นิพพานที่เป็นสันทิฏฐิโก ทางธรรมะเขาถือว่าโลกนั้น คือสิ่งที่เรารู้สึกได้ทางตา สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางหู สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางจมูก สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางลิ้น สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางผิวหนัง สิ่งที่เรารู้สึกได้ทางจิตใจ นั่นแหละคือโลก มันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราได้อย่างสบาย เพราะมันเป็นความรู้สึก แต่เป็นความรู้สึกทั้งหมดนะ ทุกทาง ทุกวิถีทาง เรารู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจอย่างไรนั้น ก็คือโลก นั่นคือสิ่งที่เข้าไปอยู่เป็นโลกภายใน ทำให้เกิดอะไรได้มาก มีผัสสะ มีเวทนา มีตัณหา มีอุปทาน มีทุกข์ ถ้าจะดับทุกข์ รู้จักจะดับต้นเหตุของสิ่งเหล่านี้ ก็ดับภายในอีกเหมือนกัน ฉะนั้น จะเป็นทุกข์หรือจะดับทุกข์ ต้องเป็นเรื่องภายใน จะเป็นโลกคือความทุกข์ ก็ข้างใน จะเป็นดับทุกข์ คือดับโลกก็ต้องดับข้างใน แต่เดี๋ยวนี้เราสนใจแต่เรื่องโลกภายนอก เราเรียนแบบ ที่เขาเขียนให้เด็กๆเรียนรู้กันแต่เรื่องโลก ผิวโลก โลกแผ่นดิน โลกอย่างนี้ทั้งนั้น โลกของพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้หมายความถึงสิ่งเหล่านี้ ท่านหมายถึงความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ที่เข้าไปอยู่ข้างใน โลกนั้นคือสิ่งที่รู้สึกได้ทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตา หู จมูก ลิ้น กายและใจแล้ว โลกไหนๆก็ไม่มี โลกแผ่นดินนี้ก็ไม่มี โลกดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกไหนก็ไม่มี ถ้าว่าเราไม่มีตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ฉะนั้นเมื่อเรามีตาหูจมูกลิ้นกายและใจอะไรมาปรากฏมาสัมผัสมารู้สึกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั้นคือโลกสำหรับเรา โลกนี้มันซึมซาบเข้าไปอยู่ภายในจิตใจ จึงเรียกว่าโลกภายใน เราไม่รู้จัก เรารู้จักแต่โลกข้างนอกที่เกลื่อนกลาดอยู่ แล้วก็ไม่รู้ดีไม่รู้จริงไปหลงรักหลงยึดมั่นถือมั่นจนเกิดความทุกข์ก็ยังไม่รู้จัก ถ้าเรารู้จักโลกภายใน รู้จักจิตใจที่กำลังรู้สึกในภายในโดยอาศัยทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้ว เราก็จะรู้จักถึงหัวใจถึงตัวจริงของสิ่งที่เรียกว่าโลก มีความสุขก็มี มีความทุกข์ก็มี เป็นอย่างนั้นก็มีเป็นอย่างโน้นก็มี โลกสวรรค์ก็มี โลกนรกก็มี โลกสัตว์เดรัจฉานก็มี ระวังให้ดี โลกทุกชนิดแหละมันเข้าไปอยู่ได้ในหัวใจของเรา ถ้าเราทำให้มีความสุขอย่างพวกเทวดา โลกเทวดาก็เข้าไปอยู่ในจิตใจของเรา แต่ถ้าเราทำผิดเดือดร้อนเป็นสัตว์นรก โลกนรกก็ไปอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าเราทำให้เกิดความโง่อย่างสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาในใจ ไอ้โลกสัตว์เดรัจฉานก็เข้าไปอยู่ในจิตใจของเรา เรารู้จักโลกภายในชนิดนี้แหละให้ดีๆ แล้วโลกภายนอกทั้งหลายก็จะเป็นอันรู้จักด้วย และจะหมดความหมาย คือจะหมดปัญหาไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้ เพราะว่าเราควบคุมโลกภายในใจไว้ได้เป็นอย่างดี เราอย่าให้มีโลกชนิดไหนอย่ามีการปรุงแต่ง มันก็จะมีความดับเย็นเป็นพระนิพพาน พระนิพพานไม่เป็นโลกเป็นที่ดับแห่งโลกดับความหมายแห่งโลกเสียให้หมด ก็เป็นพระนิพพาน นี่เรียกว่าดูข้างใน ดูปรากฏแก่ใจเป็นภายใน ตามพระบาลีตามพระพุทธภาษิตที่ว่า เป็นสันทิฏฐิโกคือเห็นเองรู้สึกเองประจักษ์แก่ความรู้สึกของตนเองจึงจะเป็นสันทิฏฐิโก จำมาได้ในหนังสือไม่เป็นสันทิฏฐิโก แม้เป็นเรื่องอย่างเดียวกันกับข้อความอย่างเดียวกันเอามาจากหนังสือ ก็ไม่เป็นสันทิฏฐิโก ฉะนั้นเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องโลกนั้นโลกนี้ที่เข้าไปอยู่ในจิตใจนั้นเป็นสันทิฏฐิโกเป็นอักกาลิโกไม่จำกัดเวลา คือมันจะมีทันทีที่มีการปรุงแต่ง แล้วมันก็จะเป็นเอหิปัสสิโก คือเรียกมาดูได้จริงๆ เพราะมันมีให้ดู เพราะมันมีอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นพระนิพพานที่เราจะเรียกเพื่อนมาดูได้ มันต้องเป็นพระนิพพานที่เรามีอยู่ในใจ เมื่อใดจิตใจของเราว่างจากกิเลส ไม่มีกิเลสรบกวน ก็มีพระนิพพานอยู่ในใจ เราเรียกเพื่อนมาดู มาดู มาดู นี่ความที่นิพพานมีอยู่ในใจ คือว่างจากกิเลส ถ้าจะนิพพานกันต่อตายแล้ว นิพพานอีกหมื่นชาติ แสนชาติ จะเรียกใครมาดูได้ที่ไหนล่ะ มันไม่มีอะไรให้ดู มันไม่รู้จะเรียกอะไรมาให้ดู ทีนี้และเดี๋ยวนี้ โลกนี้มีเพียงรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์หกอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่ากี่อสงไขยอย่าง ไม่รู้กี่แสนกี่หมื่นล้านกี่อสงไขยอย่าง อย่างที่คนก็รู้สึกกัน ที่แท้มีเพียงหกอย่าง หกอย่างนี้มันก็เหลือเพียงอย่างเดียว คือเป็นอารมณ์ข้างนอก เป็นปรากฏการณ์ข้างนอก เราทำให้โลกเหลือเพียงอย่างเดียว เรื่องมันน้อย ปัญหาน้อย มันสบายที่จะเตะให้กระเด็นออกไป เพราะมันมีเรื่องเดียว แต่ถ้ามันมีร้อยเรื่อง พันเรื่อง หมื่นเรื่อง แสนเรื่อง เราจะเตะมันให้กระเด็นออกไปได้อย่างไร ถ้าเราไปโง่ทำให้มันมากเรื่อง แล้วก็จะควบคุมมันไม่ได้ เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หกเรื่องนี้ เป็นเพียงปรากฏการณ์เข้ามาสู่ภายใน จิตใจที่โง่เขลาก็รับไว้ด้วยความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ได้เป็นทุกข์อยู่นี้ โลกคือของสิ่งเดียวคือ ปรากฏการณ์ที่จะเข้ามากระทำแก่จิตใจที่โง่นั่นแล